สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำอาหารเพื่อสุขภาพที่หลายๆคนชอบทานนั่นก็คือ
โดยผัดผักรวมมิตรนะคะเพื่อนๆก็ค่ะ
ผัดผักรวมมิตรสามารถที่จะใช้ผักตามที่เราชอบได้เลย แค่ขอให้มีหลากหลายสีสันความแตกต่างกันเวลาที่เราเคี้ยวนะคะ
มี
อาจจะมีความกรอบความนุ่ม ซึ่งก็จะทำให้ผัดผักของเราเนี่ยครบรสมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นกะหล่ำปลีบรอกโคลี แครอท แล้วก็เป็นซุกินี่นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบใจเลย โดยวิธีในการเก็บบรอกโคลีนะคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ย เราก็แค่นำเขาแช่ในน้ำ แล้วก็ตั้งไว้ในตู้เย็นค่ะ สามารถเก็บได้หลายอาทิตย์เลย อย่างบรอกโคลีตัวนี้อาทิตย์ที่สองแล้วนะคะ เวลาใช้ก็จะตัดแค่ตรงบริเวณที่เราใช้แล้วก็เหลือก้านเอาไว้นี่นะคะ เราก็จะตัดแค่ตรงก้าน แล้วถ้าเราเหลือก็นำกลับเข้าไปแช่ค่ะ โดยวิธีการตัดบรอกโคลีนะคะ ไม่ให้เขากระจุยกระจายของดอกเขานะคะ เราก็จะตัดที่ตรงกิ่ง แล้วก็ใช้วิธีฉีกเอาค่ะ อย่างบางคนถ้าใช้มีดตัดลงไปเลยเนี่ย ตัวบริเวณที่เป็นส่วนปลายของบรอกโคลีเขาจะเป็นขนๆ เขาก็จะร่วงลงมาหมดเลย ถ้าวิธีนี้ตัดแล้วก็ฉีกก็จะทำให้ไม่มีส่วนร่วงเกะกะค่ะต่อมาในส่วนของซุกินี่นะคะ ก็หั่นปกติเลยค่ะ หั่นตามเป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราชอบเลยแล้วก็ในส่วนของแครอทนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นลวดลายข้างๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นดอกไม้ก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่าทานให้กับอาหารจานนี้ของเราค่ะต่อมาก็นำกระเทียมนะคะ มาบุให้แค่พอแตกค่ะ สำหรับคนที่ชอบรสชาติเผ็ดหน่อยก็เติมด้วยพริกค่ะแล้วก็เป็นกะหล่ำปีนะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมาในส่วนของบรอกโคลีนะคะ เขาจะมีความแข็งแล้วก็สุกยาก เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เขาผัดออกมาแล้วยังสีสวย แล้วก็มีความสุกเนี่ย ก็คือต้องนำมาลวกก่อนค่ะ ก็จะลวกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ โดยน้ำร้อนเนี่ยจะต้องผสมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เขาก็จะเพิ่มให้ตัวสีสันของบรอกโคลีเนี่ยมีสีเขียว พอหลังผัดออกมาก็ยังมีสีเขียวสดอยู่ค่ะ หลังจากลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำขึ้นใส่ในน้ำเย็นค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการผัดนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชสักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปในกระทะ แล้วก็ตั้งให้เขาร้อน จากนั้นก็จะใส่กระเทียมกับพริกนะคะ ลงไปผัดค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ก็ใส่ในส่วนของแครอทลงไป เพราะว่าเขามีความแข็งแล้วก็สุกยาก ถ้าเพื่อนๆใช้ผักอื่นๆ ก็ลองดูนะคะว่าผักชนิดไหนสุกยาก ก็ใส่ลงไปผัดก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่กะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็ตัวซุกินี่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเลย ในช่วงผัดกะหล่ำปีนะคะ ถ้าเกิดเขาแห้งไปหรือว่าชอบให้มีน้ำเล็กน้อยเวลาที่ทานก็เติมน้ำลงไปค่ะ วันนี้ก็เติมประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ พอผัดไปสักพักนะคะ ตัวกะหล่ำปีเขาก็จะยุบตัวลง ก็ใส่ในส่วนของบรอกโคลีลงไปค่ะ แล้วก็นำลงไปผัดต่อ จากนั้นมาทำการปรุงรสนะคะ ใช้น้ำมันหอย สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตัดรสเค็มนะคะ ด้วยน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชาค่ะ โดยผัดระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับที่เราชอบ ถ้าเราชอบให้ผักมีความกรอบ ก็ผัดสักพักหนึ่งนะคะ แต่ถ้าชอบให้มีผักมีความนุ่มหน่อย มีมีความนิ่ม ก็ผัดนานขึ้นอีกหน่อยค่ะ ในส่วนของตัวเองนะคะ ก็จะรอให้กะหล่ำปีเนี่ยเขายุบตัวลงตามที่เราชอบเลยประมาณนี้ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ เพราะว่าอยากให้มีความกรอบของผักยังอยู่ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าผักบรอกโคลีของเราค่ะ มีความเขียวสดอยู่เลย เพราะว่าเรานำไปลวกเขาก่อนนั่นเองค่ะ ผัดผักรวมมิตรของเราน่าทานมากๆค่ะ ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยก็จะอร่อยเข้ากันสุดๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ